ความเดิมตอนที่แล้วที่ Ekcaliber ได้พ่ายแพ้ให้กับกลุ่ม NPC ไปอย่างหมดจด
โอ้โห เรียบร้อย
อี
เฮ้ยเฮ้ยโน
ในครั้งนี้เขาจะสามารถไปได้ไกลมากกว่านี้หรือไม่เฮียจ้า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 สุดท้ายเหรอ
ไฟก้อนสองตัว
ติดตามกันได้ใน Pokemon Emerald Rouge 2.0 Part ที่ 5 ที่ผ่านมาที่เราผ่านได้เพราะว่าเราพกของส่วนตัวไป จริงๆก็ไม่ขนาดนั้นนะรออีก
เข้าก่อนเราดูไม่ค่อยดีอะพอหลังๆ late game ก็ไม่มียาใช้แล้วก็ตาย
เฮียเราเลือกตัวกลางอะไรศพไหมครับ
โอ้โหไรศพเป็นไปได้ไหมนะ
เราจะเล่นเป็นธีมอะไรดีวะ
คาเมนไรเดอร์ก็ดีนะคราวก่อน
เฮ้ยนี่ดีกว่า นายตั้งชื่อนะเดี๋ยวเราตั้งชื่อเหมือนกัน
วันพีดีกว่าไปง่ายดี
วันพีชเดี๋ยวเอามาตั้งมาตัวแรก
ของเราชื่อเดรกเดรกเอ็กซ์
ไปคนละที่เผื่อไป trade
โอเคโอเคตามนั้น
โอเคไป รอบก่อนเข้าคนละทางไม่ได้ trade บอลกันเลย
แต่เหลื่อมล้ำเรื่อง item มากโอ้โหเป็น item ไม่มี
แม่งเอ้ยมาตัวแรก
เชี่ย
อะไรวะ
ฟอสซิลอ่ะ
ไม่ได้เล่นทีมฟอสซิลเหรอวะ
เฮ้ยโอ้โหจริงด้วยว่ะมันธีม
ต้อง trade แล้วมั้งอย่างเงี้ยเดี๋ยวออกมาอย่า
โบราณจริง
trade ไหมเอาไอ้ฟูตันแลกกัน
นะแต่เราชอบธีมเราอ่ะ
ไม่ได้ทีมนายทำให้เราชิบหายกันสวัสดีครับ EP นี้จะมีความเหลื่อมล้ำอีกไหมครับไม่แน่ครับเดี๋ยวมันจะเหลื่อมล้ำกันตอนที่มันเจอพาราดอกนี่แหละโอเคมา
เนี่ย มีแน่นอนครับ
trade
มาเอาฟูตันไป
เนี่ยชื่อเดียวกัน
ไอ้เป็นกฎไหมต้องชื่อเดียวกันเท่านั้นถึงจะเปลี่ยนกันได้
เอาดีเอาดีเอาตามนั้นก็ได้เฮโดไอ้เหี้ยเกลือ
โดนเด็กสเตลเฮียเห็ด
มันคือเห็ดเหรอมันเกลือ
สรุปมันเกินหรือมันเห็ด
ไม่รู้เหมือนกัน
ตัวนั้นเรารู้เลยชื่ออะไรเฮลเมโป
ไปเฮเมโป
ไอ้เงี้ยตัวต่อไปเราก็ต้องชื่อเฮลเมโปเหรอเนี่ย
ใช่เชี่ยหินน้ำ
โอ้โหตัวขยะสดเอามาทำไมนี้
<laughs> กูไม่เทแล้วตรงนี้กูไม่เท <laughs> เฮ้ยแต่มันเก่งนะมันเร็วนะเว้ย
โอ้โห เออไม่เป็นไร เออเร็วมากเลยนาย base speed เท่าไหร่เอง70ถึงปะวะ
<laughs> ไม่รู้เอ้ยมันเก่งอ่ะหยุด
ไม่เก่ง stat ขี้หมามาก
น่าอย่าดูถูกสปรินอะไรพวกช่วงล่างแรกแล้วต้องอดทนก่อน
ไม่เดี๋ยวมันก็ตายแล้วไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวมันก็ตายเลย
เฮลเมโปแม่งเลยเกิดมาเพื่อตาย
โอ้โห
นี่ไง ความเหลื่อมล้ำเบอร์หนึ่งของวันนี้
ไม่แต่ว่ามันได้โรตอมมาก็เป็นแค่ไฟฟ้ากับผีไม่น่าเปลี่ยนฟอร์มได้เหรอ
อ่ะเหี้ยชิบหายจริงเหรอ
ก็ไม่รู้ตั้งแต่เราได้โรตอมมา2ตัวเราเคยเปลี่ยนฟอร์มไหมอะ
ไอ้เหี้ย
ถ้าไฮโดรปั๊มถ้าอลิสตอร์กูไม่เคยได้เรียนเลย
เดน แม่งเอ้ยโคตรแย่เดนมูชิไป
เดนมูชิเหรอสรุปเทอะไร เชียไอ้ปูเดล่าเราเจอช้ากันไป
โอ้ สนใจเฮลเมโป้ไหม
<laughs> นายมีหินเยอะแล้วนายไม่ต้องการหรอกนายส่งไฟฟ้ามาให้เราดีกว่า
สนใจเอานี่ไม่ได้ต้องจะ trade ต้อง trade ชื่อเดียวกันเท่านั้น
ก็ใช่ไงถ้าเทก็เทชื่อเดียวกัน
อย่าเอาโลตอมเราไปเลย
เดี๋ยวเราต้องเลย
โอ้โหตัวมันกระจอกมากเลยอะ stat น่าเกลียดมาก
ตัวมันกระจอก มาเดี๋ยวแรกเราแล้วมาเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าเล่นกันยังไง
เย็ดจะเข้าทำจริง
ตัวมันเก่งจะตาย
ใช่เก่งเก่งจนจะตายใช่เรารู้
<laughs> มีเงินเท่าไหร่วะเนี่ยมีเงิน900ไม่ค่อยอยากจะเข้านี่เลยซื้ออะไรก็ไม่ได้เลยได้แค่ท่าหรือเปล่าเนี่ย
เรามีตังค์แล้วชนะลิชบอยได้18,000
เอ๊ะเทก่อน
ต้องเห็นทุกครั้งเลยใช่ไหมเนี่ย
เททุกครั้งเลยก็ได้สีสัน
เนี่ย
แต่ถ้าเกิดระหว่างทางแต่จับได้2ตัวปุ๊บแล้วมันตายตัวนึงไม่ต้องเทแล้วนะ
ก็ต้องอย่างนั้นแหละสรุปว่านายจะเอาเฮเมโป้กากๆเราไปเล่นจริงดิ
จริงคือเรามองว่าถ้าเรามันไม่ซ้ำเราก็โอเคอะ
ไอตัวที่นายส่งมาเนี่ยเราไม่เคยเล่นแล้วเราก็ไม่เคยเห็นด้วย
มันเก่งมากๆมันถึกอ่ะมันถึก
กัดก้อนกินเกลือ
กับก้อนกินเกลือ อ่ะนายเข้าไปข้างในก่อนดูดิว่ามันมีที่เทป่ะ <laughs> เพราะนายมีตังไงถ้าเราเดินเข้าไปไม่มีอะไรเราก็จะเข้าข้างบนมีป่ะไม่มี
โอเคได้ อืม ไม่มี
โอเคเราเข้าข้างบนนะเอ๊ะ ตรงนี้อะไรอ้าว
อ้าว อ้าว
<laughs>
เนี่ยเหลื่อมล้ำเห็นป่ะ
ไอเราก็นึกว่าลุงเถมันอยู่ข้างล่างเออดีจังเลยว่ะเอาเดนเดมูซีเอาไม่มีตังค์เดี๋ยว
เออ ความเหลื่อมล้ำ
หมดตัวบอกเลยหมดหน้าตักขอแค่เทพตัวเดียวบอกเลยจำแจม เยโดได้ดินว่ะ
โอ้ดีดีเก่งยังไงให้เราไปจุ่มก่อนไหม
ไปจุ่มเลยยังไงเราอาจจะต้องเสี่ยงกว่าเชิญครับเชิญ
ครับครับเอาอะไรไปตายก่อนดีนะ
อะไรไม่ได้เราว่าทุกตัวนายมันก็ดูเก่งหมดนะ
ได้แหละได้แหละ
อะไรวะแมลงเหรอถูหินนายได้เปรียบมากเลยอ่ะมันไม่น่ามีพืชป่ะวะ
อืม
ทำไมนายติดชายเยอะจัง
โอ้ยเชี่ยมัดช็อต เรียบร้อยภูตันไปแล้วหนึ่งศพ
เอาคูณสี่เชี่ยมันมีมาช็อตด้วยเหรอเปลี่ยนเลย
มัดช็อต มี เรียบร้อยก็ดูสบายสบายดีนะถึงภูตันจะตายแล้วก็ตาม
อุตส่าห์ส่งตัวดีๆไปไม่ทำแตก
ช่วยไม่ได้นะช่วยไม่ได้
ไม่รู้มีท่าอะไรบ้าง
เฮ้ยจับแมลงจับแมลง
มีเหรอจับแรงแจมแจมแจม
เออ ความเหลื่อมล้ำมันจะเกิดขึ้น
แม็กแฟร์ อ๋อไม่ critical hit
โอ้ my god
โอ้จบการ starter
ยังไงมันเปิดแดดอยู่ในควาเจ็ตไปเบลคี้นะ
ไอ้ทำยังไงอะ
ก็คงต้องเอาควาเจ็ตแหละ แม่งเอ้ย
<laughs> แม็กแฟร์กูจะโดนไหมเนี่ยเกโคโมเรียเนี่ยแมลงว่ะ โอ้ critical hit รอบสอง what the fuck
คิดที่เขา จะรอดไหมวันนี้เยี่ยไนท์เชดไหม
คิดว่ามันเร็วกว่าป่ะ
ไม่มีทางอีลไม้เร็วกว่าแน่นอน
<laughs> จะซึ่ง แม็กแฟร์
แม็กแฟร์
ไม่นะเฮลเมโป
เรียบร้อย สมแล้วที่เป็นตัวที่กากที่สุด
โอเคไม่เป็นไรสำหรับเราคือเราตั้งตัวได้ทุกอย่างยังโอเคอยู่เนาะ
คงงั้นหรอมั้ง
คงงั้นละมั้ง ค่อนข้างใสๆนะ
ก็สบายๆนะแค่เกือบหมดทีมไม่เฉย
<laughs> หายไป3ตัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้างหน้ามีจับแมลงว่ะ
แล้วต้องเทไหมจากแมลงเนี่ย
ไม่ต้องอย่าเลย
<laughs> เอาปลาเพื่อแมลงอย่างเดียวเลย
ต้องเทรดป่ะต้องเทรดไหมต้องเทรดป่ะต้องเทรดป่ะ
เทดีเทดีเทดี เรียกได้ว่าค่อนข้างดวงซวยเลยแค่เปิดมายิมแรกเกมมันก็ตบโปเกมอนของผมร่วงไปถึง3เลยทีเดียวแต่ไม่เป็นไรนี่มันเพิ่งต้นเกมเดี๋ยวค่อยหาจับโปเกมอนในถนนต่อจากนี้เข้ามาเพิ่มในทีมอีกก็ได้แต่ระหว่างทางก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะ
ไอเชี่ยมีคนดักหน้าประตู
ใครวะ
เบียงก้า
อ๋อ
นี่ตัวอะไรเนี่ยไมค์เหรอ
เก่งจะตายอย่ามีร่างต่ออีกนะ
จริงเหรอ
เออมันเก่งมากเลย
จะไมค์ครับคนนี้อีกเหรอโอ้
เอาละงั้นเราจบให้นายไม่ต้องกลัวนะค่อนข้างดีเจ๊เค มันพ่นน้ำได้เนี่ยดิอ๋อเราไดแม็กได้ไม่ต้องไดแม็กหรอเฮ้ยมันไดแม็กเลยเหรอแม็กดาว ต้องซ้ำอีกทีนึงแม็กไลนิ่ง โอ้ โอ้เวก้าพังเกือบขิดอดทนไว้เวก้าพักเดี๋ยวจิบุชิกำลังเข้ามาช่วยถ้าเรา
โอ้
Confuse Ray ก็จบแล้วป่าวะลองดูดิ เฮ้ยก็ไม่ได้นี่หว่าเก็กโคโมเรียแล้วก็เลือดก็ไม่เยอะมากค่ะต้อง test โป๊ะโป๊ะ โอ้แบงยิงน้ำอ้อแตกจบอ๋อ
เก็ตโคโมเรียเดนบุชิ
ไอ้เชี่ยมันรู้ดีอ่ะโอ้
เจ็บปวดเลยนี้
มันดักอย่างเงี้ย
ยับยับตึงๆเลยเหรอ
จบการความหวังของมนุษยชาติเซ็งเลย ผมประมาทเหรอผมไม่ได้ประมาทคือผมเปลี่ยนมาเพื่อที่จะเอามารับแม็กไลนิ่งแต่ว่ามันเปลี่ยนท่าเปลี่ยนเป็นน้ำด้วยความรู้ดีของมัน เมื่อผ่านมาได้แล้วพวกผมก็ไปต่อกันที่ถนนจับแมลงต่อและบอกเลยว่าในที่สุดผมก็ได้เจอกับโปเกมอนสุดเจ๋งสักที
นี่ไง
โอ้นี่แหละจับแม่งเลย
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรของเราก็เหลื่อมล้ำเหมือนกัน
ไอ้เชี่ยมันก็ต้องแข่งคูณ4อยู่ดีอุ้ยกว่าจะโตมาเท่าไหร่แล้ว40กว่าเลยอะแต่ไม่เป็นไรอดทนได้เนี่ยตัวเรเดียฮิซุยมันเก่งมันเก่งมันเก่ง
เฮ้ยอะไรนะ เทพ โอ้ my god
เอาจริงเหรอ
เอา มาซุมนิชะ
อุ้ยอาดาด้วยกับพี่
เชี่ยโกง
สายตรงมักอยู่ได้ไม่นาน <laughs> อะไร
เชี่ยจังหวะนี้มันต้องนี่แล้วปะวะนี่ไงพลิกคอสุดเทพไง
โอ้เอเทพห่วยแตกทิ้งไปซะ
อ่ะ
ไม่มีเอิร์ธแขวะยิมต่อไปยิมน้ำ <laughs> เคี้ยวไปได้แหละถ้ามันไม่โดนอะไรนะใครเปิดเมื่อกี้นายเปิดยิม
ซีด นายเปิดเทรนเนอร์งั้นเราจบเอง
มีเงินอยู่ 3,000
ไอเชี่ยไม่
ยิมน้ำเหรอ
โอ้ my god ดันเอาช้างขึ้นด้วยดิ
Thunder Fang Thunder Fang มาก่อนเลย
โอ้แล้ว ซิงเกิลด้วย ไอ้เหี้ยเอ้ยใครคิด
Electro Web น้ำแม่นจริงๆเลเวลเท่าไหร่วะ
ไอ้เหี้ยไชนี่เมโลติกเหรอ
เยโดถือว่าใจกล้านะลองฮิวฟรีว่ะ
เอ๊ะเราลืมดูมันเป็นผีแล้วมันเป็นไฟฟ้าโอ้เป็นผีโอ้ my god why
เออว่ะเช็คเทอร่าไว้นึงนะ
อ่ะไม่เป็นไร
เทอร่าดิน
ดอกมาก
<laughs> เน่งโดนทุกอย่างเลยเอาละ
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยสบายสบาย
สบายสบายเอาไป
อะไรเอาไปฟ้าตัวเดียวไม่กระทืบหมดอ่ะ
ไมนันเนี่ยนะในเชื่อว่าไมนันกับปิกาจูไอใครเก่งกว่า
เออ ไม่นานเก่งกว่าหน่อย
<laughs> ไหวดีฟมันไม่เยอะขนาดนั้นหรอก
สบาย
เดี๋ยวเคสหนุ่มน้อยวีวี ปั้นกาวไว้มาเรียบร้อยไม่ใช่ลง
สุดยอดเลยยิมต่อไปได้ลงแน่เราเอาหินดำข้างล่างนี่แล้วกันนะดำๆดิ
แต่อันเนี้ยมีตัวเดียวที่เก่งที่สุดเลยนะ
เออว่ะเอาตัวที่เก่งสุดดีกว่างั้นนะ
แต่ว่าเราคงต้องการมอนแล้วมั้งเดี๋ยวเราเข้าหินดำแล้วกัน
เอาไงเออนายต้องการมอนไอ้เฮียโทเคิล
เชียร์ก็เก่งนี่
สุดยอด
และแล้วผมก็ได้เจอกับคู่หูตลอดกาลของผมจนได้
ไอ้เฮียเราจะเอาอะไรออกวะเนี่ยไอเดนบูชิมันตกงานแล้ว
เอา เยโด โปเกมอนที่แข็งแกร่งที่สุด
โมโคโร่มันเลือกนายนะ ชื่ออะไรดีวะชื่ออะไร
โมเกนักข่าวเมาโก้
เออโมแกนก็ได้นะ
เยโดเฮ้ยเอวอลูชั่นโมโคโรแมทริกอีวอลูชั่นมาแล้วจ้า
เราเมื่อว่าจะเข้า
เด็กแค่เหรอ
daycare นี่ไงคนสุ่มเอานี่ออกดีกว่าอนุริสออกดีกว่า ไอ้เฮียก็
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรเฮียเบโลเบล
เปโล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 อะไร
ลิกกี้ตัง
เปโลน่า
เบโลนะ
แต่เปโลน่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นโปเกมอนที่ใช้
อีกเรื่องหนึ่ง
explosion แรงที่สุดในเกม
อืม
เอามาตายแท้ๆต้องเข้าย่าอีกกันหนึ่ง
เอ้ยนี่อีกตัวหนึ่งไงตัวเก่งอ่ะเนี่ยเอามาเทต่อ <laughs> ดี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 ไหมเหรอ
โอ้ดังออกเก่ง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  ใช้ได้อยู่
เอาไว้หลบดิน
อ่ะเราลุยนะ
รู้เลยยิ้มหน่อยแล้ว
ไอ้เหี้ยผีเหรอ
ยิ้มผีเหรอ
สู้เดี่ยวด้วยนายปรับอะไรเปล่าเนี่ยทำไมรู้สึกมันง่ายขึ้น
แรกๆมันง่ายมันอย่างนี้แหละ
หรอ สงสัยชินกับ late game มากไปหน่อยมั้ง
late game มาตึงตีมูฟเมกาที่มาหมดอะ
ไอ้เหี้ยกระจอกมากผ่านสบายเลย
จริงเหรอเยสมันถึงเวลาแล้ว
เย็ดขี้ อ้าวอะไรเนี่ยบั๊กเหรอทำไมเลือดเหลือศูนย์ทำไมมันกลับมาใหม่วะ
บักอะไรอะ ฮะ
เออบั๊กจริงด้วยดูดิมัน
อะไรวะน่า
ยืนซ้อนกันสองตัว
อะไรวะน่า
ไอ้เหี้ยมันฟิวชั่นไอ้เหี้ยมันบั๊กตายไปซะ ไอ้เหี้ยดูดิแม่งยังอยู่เดือดจริงดูดิแม่งมันไม่ยอมตายเหี้ยเป็นผีตามหลอกหลอนเนี่ย
โอเวอร์โซ
เออโอเวอร์โซ
เฮียวเฮียวไปโป้ไม่โอแล้วว่ะ
เอาแล้วไปเฮเมโป้ไอ้เหี้ยล่าสุดได้เหมือนกันดั้ม สุดยอดว่ะเฮเมโป้
แฮมเมอร์อาร์มเนี่ยท่าแจ่มท่าแจ่มอยากได้น้ำจังเลยเห็นสีฟ้าออก
แฮมเมอร์อาร์มก็ดี
เยโดคาเมลนี่แหละนี่แหละเรามีจุดประสงค์ในการซื้อหินเมกาแล้วไหนบอลสวยๆเลย
เชี่ยคาเมล
ผมเหลือบอลแค่2ลูกเฮ้ย มาเชอรี่แกถูกไล่ออกแล้วควรตั้งชื่อให้หน่อยจิมเบ
และจุดมันนะ จินเบ
จิมเบ
perfect
สุดยอด
perfect สุดยอดว่ะนักรบแห่งท้องทะเล
Warp Evolution จิมเบมา
ไอ้เหี้ยมีคนดัก
มีดักเหรอ
บังก้าอีกแล้วคนเดิมโอ้โห5ตัวไอ้เหี้ยนกแปลงร่างแล้วยังไงนอร์มอนนี่พ่อหนุ่มตีหินเข้าไหมล่ะนะ
โอ้ my god
เฮ้ย
โอ้ my god เบก้าบิบิล็อกมันออกก่อนแน่เลยเฟกเอาป่าวะนั่น
ไม่เกโกโมเลียกูตายแล้ว
อ้าวแค่คูโมเรียโดนอะไรอ่ะ
โดน Earthquake โอ้จบกันเลยตัวเทพไม่น่าเลย
ที่ไหวนะ
ไหวแหละ เอ๊ะของนายทำไมมีไม่กล้ามีล็อบวะ
ข้างทางไงล่ะ
เข้าอะไรดีเราเลือกเข้าย่าดีกว่าเพราะว่าเราจะได้จับตัวที่เก่ง
โอเคโอเคได้ใคร
ไอ้เหี้ยสตอดสุดเทพ
แต่ละตัวให้ตายเถอะถูกจับไหมตัวเนี้ย
จับแหละจับไปทำไมไม่รู้นะเดี๋ยวก็คงไปปล่อย
นั่นนกตัวที่ฆ่าไปเมื่อกี้นี่
เออไอ้นกโอเวอร์โซอะโอเคงั้นเราเข้าโซนเดนท่า
ได้แล้วเลย
มันมีให้แลกด้วยสุดยอดลาก่อนออกไปจากทีมกูดูนี้
โอ้เฮ้ยเชี่ยไฟก้อน
พุทธคิด สุดยอด
แต่ได้มีมังกรเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะ
ก็ไม่เป็นไรนะ
ตัวสุดท้าย
ไม่ต้องห่วงไม่มีอะไรน่ากลัวข้ามมันนะ
จริงเหรอ อุทาแมลงอัพปั๊บแตกเกนซัง
จบกัน
วีวีมา แม็กสไตล์โอแตก ชิบหายแล้วโดนล้างบางแล้วอ่ะ
ฮะ
แตกไปสองแล้วเบเบอร์โต
ของจริง
โอ้ เลือดหัน
ว่ากูจะแปมไปเรื่อย
กระอักเลือดไม่ได้พูดแล้วว่าทำอะไรมาไม่ได้โอ้ my god เบเบอร์โต
โอ้
โหแรงชิบหายเลย
โอเคจังหวะนี้แหละ
จังหวะนี้ละสังกพัน
โอ้โหอันตรายชิบหาย
บอลนายแตกหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ข้ออะไรดีวะดูบอลก่อน
ดูบอลก็
<laughs> มีลูกเดียว <laughs> แล้วไงอ่ะคืออย่างนั้นก็ได้เอาสักตัวหนึ่งเปล่าคะแนนอาจจะมีบอลให้เก็บจริงด้วยจริงจริงจริงขอบอล มาวิบรสนี้อร่อยมากครับเอาละครับนี่คือลูกบอลแห่งโชคชะตานะครับถ้าเข้าจะหาชื่อดีๆให้เลย ช่วยตั้งให้หน่อยครับ
บิ๊กมัม
แม่ง
อ่ะมาเดี๋ยวเราเข้ายิมไปก่อน
นี่ดูเตรียมพร้อมดีนะ
ไฟก้อนคุง
เฮ้ย warp ชิงจ่าแล้วเหรอ
เปลี่ยนร่างใช่แล้วไปเลย
อ้าวมีลุงเทด้วยว่ะมาวิบควรจะไปป่ะ
บิ๊กมัมยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะอะไรไม่รู้อ่ะเราเข้ายิมมาแล้ว
ทีมต้องการเมกาครับ
เฮ้ยท่าอะไรวะ
น้ำแข็งน้ำแข็ง
ชิบหายทำจริง
จริงๆน้ำแข็งน้ำแข็ง
โอ้ my god no
ตัวเจน 9 เอามาเราขอเทปพี่มัมแล้วกันเนาะให้พี่มัมได้เกิดใหม่เทพแน่นอนตัวเนี้ย
จริงเปล่า
แม่งไอ้แฟรี่อีกตัวนึงป่าน้ำแข็งสบายๆเนาะ
ก็ยังไม่เสียชีวิตนะโอเคมันจบแล้ว
เอมีเหล็ก
อ้าว นาย
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
ฐานทัพว่ะ
ลงเลยลงไปเลยเก็บเงินก่อนป่ะ
เอาเหรอ
ลงได้
หมายถึงนายอะพร้อมเหรอ
อ๋อน่าจะบอกว่าถ้าลงฐานทัพปุ๊บอย่างนั้นมีคนแตกคนหนึ่ง
กลัวมีแน่รู้สึกได้
หลังจากนั้นที่ ekcaliber เข้าไปในฐานทัพของแก๊งวายร้ายดูเหมือนว่าสิ่งที่เขากลัวนั้นจะกลายเป็นจริงขึ้นมาซะแล้วมีโอลัมเบอรี่ใส่เผื่อไว้ก่อน
โอ้โหเฮียตัวกิกกี้ใส่โฟกัสแซสเลยเหรอจริงจังมากอะ Standing Force ด้วยอุ้ย ตายเลย
โอ้โหก็สมควรแหละ
ไอ้เหี้ยใครจะไปนึกว่ามันจะใส่โฟกัสแซสโอ้โหนี่เข้ามาก็แตกตัวนึงเลยเนี่ย
พาราดอกแตกไปแล้วหนึ่งครับงายักษ์
ไอ้อะไรเนี่ยทำไมซีเรียสจังวะ
โซเบลดมาไฟผีมันแซดเหรอ
โฟกัสเซอีกแล้วสุดยอดว่ะ competitive เลยทำไมอยู่ดีมันยากขนาดนี้
แม็กสตีล แตก อ้าวมันง่ายกว่าที่คิดเว้ย
อืมใช่มันง่ายแค่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวหน้ามาเจอตรงนี้ยากละ
<laughs> เราเข้าไปเราหายไปหนึ่งเราก็เจ็บแค้นเหมือนกันนะ
เอาไงจะไม่เข้าเลยนะโปเกมอน
ไม่คือเราเข้าไปไม่ได้เพราะเราไม่มีบอล
อ๋อ
ก็ต้องเข้านี่ดีกว่าป่ะ
มานี่สิจ๊ะนี
เฮ้
่
ยมันถึงเวลาพี่มันถึงเวลาแล้ว let's go ได้บอล3ลูกขอบคุณ
อ่ะโอเคงั้นเราไปลุยก่อน พืช
คือเหรอจะดีป่ะ
ก็ดีแหละ โอ้ยเชี่ยโคตรดี
<laughs> โอ้ยเย้ยยาโนคิงว่ะและได้บอลไม่โคตรเหมาะ
เฮียโคตรเหลื่อมล้ำอ่ะ
ได้บอลสวยๆเยี่ยมเอาล่ะ
ไอ้เฮียจ้าจ้า
เฮียจ้าจ้า เอามาอันนึง
เวลอซัม อุ้ยไอ้นี่อันตราย
ไหวหรือเปล่าวะอย่านะอย่าแตกนะ
ไม่เข้าเลย
ไม่เป็นไรนะเกนซังมันยังมีเกนซังอีกคนนึงอยู่ เอ้ยเกนซังกูแตกเลยนี่หว่า
ต้องลุ้นให้ฝ่ายก้อนรอดเท่านั้น โอ้กิกะเดนอีกโอ้
ไหว
โอ้
ไหว
โอ้
เอ้ยไม่ทันบ้าง speed มันไม่น่าทันนะ
โอ้ย my god why
ทำยังไงไฟก้อนคุง
ไม่อยากเสียไฟก้อนเลยอ่ะ
ถ้าเกิดนายไม่เสียนายก็เสียตัวอื่นอยู่ดีนะแล้ว speed มันจะเท่ามันเหรอ
มันไม่เท่าอะดิยังไงก็หรือเปล่าวะเดี๋ยวกันนะ ว่าแล้ว
อ้าวเร็วกว่า
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ชุบไอ้นี่คือชุบ
ชุบได้เหรอ
มันจะเข้าไปแล้วมันจะสุ่ม3ตัวที่นายเคยจับมาได้เว้ยแล้วมันจะกลับมา1ตัว
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่นายน่าจะชอบนะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยอ๋อสวัสดีครับไม่เอาครับ
<laughs>
นี่ปลาสุเทพอย่าได้ช้าง
เดี๋ยวนายจะไปดูอีกตัวนึงเหรอ
ปลา
อ้าวยังไงเอาปลาเหรอ
แน่นอนเขากลับมาแล้ว
เนี่ย อ่ะมังกรมาแน่ๆเราก็ safe หน่อยจริงๆมังกรชนมังกรเราน่าจะตีมันได้นะเมื่อกี้กิกาเดนโอ้โอ โอ้ บิ๊กมัม
เรียบร้อยบิ๊กมัม โอ้โห
เราควรเข้าบ้านเนาะสวัสดีครับไหนอะไรเอ่ย ไม่นันให้ตายเถอะ
เรียบร้อยไม่นานโซล็อก
โซ ร็อกและ
ไอ้แต่ละตัวไม่คุ้มเลย
ไม่นานละมั้ง
ถามจริง
ก็ไม่รู้อ่ะควรเลือกอะไรครับคาดหินเหรอมันก็ใช่อ่ะหินเรียวิเทจด้วยนะเออว่ะเราไม่มีบินเลยนี่ว่ะโอเคโอเค
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สปินาเล็ก
เกนซังกลับมาอีกครั้งครับ
นี่ปลาไงปลาโบราณ
Catching Curse อ้าวเนี่ย Catching Curse นี่ได้มาเนี่ยโอ้โห
อ้าวทำไมเราไม่ได้วะโอ้ยเชี่ยโคตรโหด
ไอ้นี่เจ็บมากเลยนะ
ทำไมเราไม่โดนอ่ะ
ไม่รู้
อ้าวเหลื่อมล้ำแล้วหนึ่ง
การเลือกเกนซังนี่มันดีเกินไปอ่ะจะต้องแบบใส่ไอเทมมาเพื่อปรับสมดุลน่ะ
เกนซังเก่งเกินไป
แต่ว่าสุดก็คือมันโดน50-50
อ๋อ50-50
ไม่รู้มีคนบอกว่า50-50คือผมดวงซวยแหละแต่เราเข้าล่างกันผมมันแข็งแกร่งที่สุดแต่ต้องเป็นของเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกโก้เรียอ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยเฮีย ระหว่างเหล็กกับหินเราว่าเหล็กดูภาษีดีกว่า
เก่งกว่าแน่นอน
แน่นอนแน่นอน100%แน่นอน อะไร50-50ของ OB คือ 100% ตัว curse ใช่ไหม
เรียบร้อย
Oh my god
เรียบร้อย ไม่ต้องพูดถึงเปอร์เซ็นต์ใดทั้งสิ้น
เปอร์เซ็นต์ศูนย์ไม่ได้จับโอ
โจกิ้งเสียดายเลย
เสียดายอ่ะนี่คือดวงซวยมากเลยแหละ
ดวงซวยแอนดวงซวยแบบติดกันเลย
คำสาปเกนซังเกนซังแกต้องถูกไล่ออกในสักพักหนึ่งในระหว่างนั้นเอง Ekcaliber ที่ได้เจอกับคุณลุงยอดนัก trade อีกครั้งเขาจึงตัดสินใจ trade ไปตัวหนึ่งและตัวที่ได้มานั้น
ฮะ
อะไร
ไฟก้อน2ตัว
เฮ้ยแล้วมันดีไม่ดี
ดีดิ
ดียังไงวะ
double ไฟก้อนใครก็ชอบ อันนี้เรายังไม่ได้ตั้งชื่อไฟก้อนทั้ง2ตัวเลยเนี่ย
เออ trade กับเราไงเออ
เนี่ยไม่ให้ไม่ให้เราหวง
เออมันมีกฎนี้อยู่มันต้อง trade กับเราแต่เราก็ไม่อยากได้เรามีกาเมียอยู่แล้ว
แล้วเราจะเอาอะไรเทกันเราเราไม่เอาเกนซังอะนะ
แต่ว่ากินซังเขาเก่งที่สุดเลยนะเขาเป็นคนมอบ curse ให้กับเรานะ
สู้ไฟก้อนไม่ได้หรอก
เลวิเทก็เลวิเทเหมือนกัน
คนละเรื่องเลยชื่ออะไรดีเราชื่อเปโดไหมและนี่ชื่อแครอท
เปโด
เปโดและแครอท
เปโดเปโดที่ชอบกันนะ
คนละอันกัน
ลืมเลยที่เมื่อกี้จะทำอะไรเนี่ย <laughs> บอกเลยว่าการตียิมต่อจากนี้จะเป็นเหตุการณ์การสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ Ekcaliber เคยพบเจอมา
เฮ้ยทำไมตัวที่เราเจอกับตัวที่นายเจอไม่เหมือนกันนะ
เฮ้ยไม่เหมือนกันเหรอ
ไป double Earthquake เนี่ยชิบหายแล้วไอตัวน้ำแข็งสึกรอดอย่าพิสันะอย่าพิสันะอย่าพิสันะไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่
blizzard blizzard โอ้โห
เรียบร้อ
โอ้ my god blizzard
ย ไม่นะไม่จริง แล้วแม่งรอดด้วยแล้วแม่งเหลือหนึ่งเหลือทำไมเนี่ย ไอ้เหี้ย
ไปก็ไม่แตกคู่พร้อมกันนี่
โอ้โหกูละเชื่อเลยเหนื่อยจริง
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีป่ะ
ไม่
มันไม่หาดูกันง่ายๆนะเว้ยที่แบบว่าไม่จะตายพร้อมกันเพราะท่าเดียวและตัวเดียวกันเนี่ย
สุดยอดอ่ะบอกเลย
สุดยอดจริงๆ เฮ้ยอย่าแพ้นะเว้ยเฮ้ยทีมเรากำลังดี อ๋อ ไม่กล้าค่ะแม่งจินเบ้
เรียบร้อยกินไปเฮ้ยมันมีชุบอีกแล้วว่ะ
มีชุบเหรอเอ้าเจ๋งนี่เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ไม่เจ๋งเลยกูไม่ไปดีกว่ากลัวโดน curse
<laughs> เราจะต้องเข้าไปหา curse แล้วก็ curse ไปต่อเลยนายคิดว่าไงไหมเราจะเป็นผู้ใช้คำสาป
อยากได้ตีตัว special เพิ่มอ่ะมาขอตึงๆหน่อยดิ โอ้โห
<laughs> โวบิดเล่นยังไงครับมีคนถามครับ
อ๋ออย่าเล่นเลยครับ
แต่นายกำลังได้เล่นนะ
<laughs> stat มันเศร้ามากเลยอ่ะ
ปิดเน็ตแล้วเปิดใหม่ไม่มีเปิดใหม่ถ้าเปิดใหม่ก็ปิดไลฟ์หนึ่งเลยนะ
เรียบร้อยเลยจบเลยนะ
คำสาปเริ่มออกเน็ตติด curse
เฮีย จริงเหรอ
ไม่มีนะ
มากี่มันตายแล้วอะนาย
ฮะตายแล้วเหรอสงสารมากี้อ่ะเกิดมามีกรรมมากเลยอ่ะ
ดีแล้วไม่ต้องมาเป็นภาระกู
แล้วอยู่ในชุบตัวไหนไฟก้อนเหรอ
คำถามคือเราจะชุบดีชุบแหละ
คือ ชุบเลย
50-50 เองคงไม่โดนหรอก อ้าวเชี่ย
<laughs>
กดผิด
เอ้า
อ้าวโอ้ย
โอ้กูน่าเศร้าอ่ะเกิดมามีกรรมที่ผายอ่ะ
โอ้แม่งเอ้ยชิบหายแล้วเราต้องสู้กับยิมต่อไปด้วย5ตัวเนี่ยนะ
ไหว โอเคอัพท่าไปก่อนเนาะ
อืม
เอ้าลืม เมื่อกี้เว้ยไอ้สัญลักษณ์ไอ้เนี่ย
เอ้าไอ้เชี่ยบัส
สัญลักษณ์ไอ้เทอร่าแม่งวิ่งพี่งงอะไรวะนึกว่าแม่งโดนแกล้ง
เรียบร้อย
นี่แม่งวิ่งไปมาเลยนะ
ดูดิ
เหลือจะเชื่อ ว่าแต่เราไม่เจอเทพเลยนี่หว่าทีนี้แตกแน่นอน
รู้สึกกันเหมือนกัน บายจบเลิก
<laughs>